สวัสดีจ้า จุ่มคนมักหวยมาแล้วจ้า กะสวัสดีสมาชิกที่น่ารักทุกท่านเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ FC ที่น่ารักทุกคน กะกลับมาพ้อกันอีกแล้วกับแนวทางฮานอยของวันที่ 27 เมษายน 2563 เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สวัสดีสมาชิกทาง YouTube ด้วยเนาะค่ะ มื้อวานเป็นจั่งใดพี่น้อง ฮานอยของเฮาก็ยังวุ่นวายกันอยู่บ่เลิกบ่เซาเนาะ <laughs> เฮายึดฮานอยสองฮานอยพอเนาะพี่น้อง ฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติเนาะค่ะเนาะ ก็คือฮานอยพิเศษนี่คือเวลา 17 นาฬิกา 15 นาที แล้วก็ฮานอยปกติก็คือ 18 นาฬิกา 15 นาทีเนาะค่ะเนาะ เฮายึดแค่นี้พอเนาะค่ะเนาะ เฮาบ่ต้องไปเอาหลายนอยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมันจะเปลืองหลายเนาะพี่น้องเนาะ มื้อวานนอยพิเศษเฮาเข้าตัวเด่นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเด่นวิ่งรูดเฮาบ่เข้าเนาะค่ะ แต่ว่าหลักร้อยเฮาเข้าเด้อพี่น้อง มื้อวานหลักร้อยเฮาเข้าเนาะค่ะ เฮากลับมาเบิ่งฮานอยพิเศษออกหยังมื้อวานนี้ ฮานอยพิเศษออก 271 เนาะค่ะ กับ 52 เนาะค่ะ เด่นวิ่งรูด 038 บ่มาเนาะพี่น้อง มันมา 7 เนาะค่ะ แล้วก็หลักร้อยมี 4 มี 2 มี 3 มา 2 เนาะพี่น้อง ตัวเด่นเฮาก็มี 52 นี่ มันสิเอาอันผลออกของมื้อวานน่ะพี่น้องมาออก บ่นอยใดก็นอยหนึ่งน่ะพี่น้อง เนี่ย สังเกตเบิ่งแล้วเนาะค่ะเนาะ สำหรับฮานอยพิเศษเด้อ พี่น้องสังเกตเบิ่งดีๆ แล้วมันก็สิมื้อนี้มันอาจจะมา เดี๋ยวเฮาจั่งเบิ่งกันเนาะพี่น้อง กะสองตัวเฮาก็บ่มีเนาะค่ะเนาะ สองตัวเน้นเฮาเนาะพี่น้อง มีแต่ตัวเด่นเนาะค่ะ สองตัวเด่นเฮาบ่มีเนาะค่ะ สามตัวนี่ก็แล้วเลยเนาะค่ะพี่น้อง บ่มีเลยเนาะค่ะ แล้วก็เฮามาเบิ่งฮานอยปกติของเฮา เข้าบ่มื้อวานนี่ ฮานอยปกติของเฮาเข้าเด่นวิ่งรูดเนาะค่ะเนาะ หัวทิ่ม มันเข้าตัวหัวทิ่มเนาะค่ะ ฮานอยปกติผลออก 667 เนาะค่ะเนาะ กับ 68 เด่นวิ่งรูด 8 กับ 9 มา 8 เนาะพี่น้อง 9 หัวทิ่มเนาะค่ะ ผู้ใดได้กันแหน่บ่พี่น้อง หลักร้อยของเฮา 1 กับ 3 ก็บ่มาเนาะค่ะเนาะ มื้อวานนี้ลืมบอกให้กันเนาะพี่น้อง 86 กับ 67 เนาะค่ะ เสียดายแฮงนี่ มันเข้าหมดเด้พี่น้อง แต่ว่ามันหัวทิ่มแค่นั้นเองเนาะค่ะเนาะ กะสายวิ่งก็ได้ไปเนาะพี่น้อง กะดีใจกับสายวิ่งเนาะค่ะเนาะ แล้วเฮามาเบิ่งฮานอยพิเศษของวันที่ 27 กันต่อ ฮานอยพิเศษเนาะพี่น้อง ที่ 27 เดือน 4 เนาะค่ะเนาะ เด่นเนาะค่ะ กล้องมันใกล้ไปว่ะ มื้อนี้ฮานอยพิเศษเฮาเด่น เด่นหยังดี 3 4 5 แล้วก็ 8 เด่นวิ่งรูดเนาะค่ะ เด่นวิ่งรูดมื้อนี้มี มีหยัง เด่นวิ่งรูด มันคือมาแนวนี้เนาะพี่น้อง <laughs> 0 เนาะพี่น้อง 0 กับ 0 กับ 8 เลือกแล้วเนาะค่ะ หลักร้อย หลักร้อย 2 กับ 4 คือเก่าเนาะพี่น้อง ตัวเด่นมื้อนี้ เฮาสิคัดเด่นให้มันเหลือตัวเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิคือ 0 08 01 04 09 แล้วก็ 02 นะคะ 02 บ่มี มี 05 เนาะค่ะเนาะพี่น้อง 05 8 ก็จะมี 40 เอายัง 04 เอาแล้ว 81 81 84 81 84 89 81 84 89 85 เนาะค่ะ มื้อนี้มีกันบ่ บ่มีกันเนาะพี่น้อง กันหัวทิ่มหั้นนะ บ่แม่นกันหยังดอก กันหัวทิ่ม 09 หลักร้อยเราก็จะมี 2 เนาะพี่น้อง ก็สิเป็น 281 284 เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ 280 280 249 249 53ก็งามเลยพี่น้อง 253นะคะเนาะ ตัวเน้นนะพี่น้อง เน้นรูดศูนย์นะคะพี่น้อง ให้รูดศูนย์นะคะ อันผู้ใดอยาก รูดเนาะพี่น้อง เด่นวิ่งรูดศูนย์เนาะค่ะพี่น้อง รูดศูนย์เฮาก็จะเน้นเนาะพี่น้อง ตัวเน้นของเฮาคือ 08 กับ 01เนาะค่ะเนาะ รูดศูนย์ 08 01 08 01 09เนาะค่ะ สามตัว รูดศูนย์ไปเนาะค่ะ ตัวเด่นของเฮาก็มี 08 01 09 แล้วก็ 81 89 81 89 84 นี่ 8ก็งาม <laughs> ไอตอนเลขบ่ออกนี่มันก็ตันเนาะพี่น้อง พอแต่เลขออกเดี๋ยวนี้มันก็โล่งเนาะค่ะเนาะ นี่แหละก็ประมาณนี้แหละ ก็คัดเน้นๆให้แล้วเนาะค่ะเนาะ ก็สิได้ส่ำนี้เนาะค่ะ แต่ให้รูดศูนย์เด้อพี่น้อง 04 08 01 81จั่งซั้นเนาะพี่น้อง 53กันไปเนาะค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะค่ะ ต่อมาเฮาก็สิมาเบิ่งฮานอยปกติกันเนาะค่ะ ฮานอยปกติ เด่น อ้าว หนังสือหล่น เด่นเนาะค่ะ มื้อนี้มี 2 3 4 7 8 9 7 8 9 เด่นวิ่งรูด มื้อนี้เด่นวิ่งรูด 8 กับ 9 นะคะ หลักร้อย 4 กับ 5 สองตัวเน้นนะคะ 83 84 89 87 นะคะเนาะ แล้วก็ 83 84 87 89 9ก็จะมี 93 94 97 89 ไปแล้วนะคะเนาะ แล้วก็ 92 นะพี่น้อง 92 92 อันสูตรนี้บ่หลายตัวเนาะพี่น้องนะคะ สูตรนี้เฮาบ่หลายตัว อันนี้เป็นสูตรดั้งเดิมของเฮาเด้อพี่น้อง ก็คือว่า อันฮานอยทางเวียดนามอะเนาะ ที่ว่ามันเข้าดีๆ เห็นไหมพี่น้องเนี่ย สูตรดวงดาวอะนะ อันนี้คือสูตรเก่าเนาะค่ะเนาะ เนี่ย สูตรเนี่ย แล้วก็จะมี 83 93 54 34 74 เหรอ 93 83 ก็สิมีกันเนาะพี่น้อง กัน 74 63 54 34 เนาะค่ะ กันหลายบ่ นี่ สามตัว 4 กับ 5 เนาะพี่น้องเนาะ เมื่อวานมันมาหลักใดวะ มา 2 เฮาก็สิเอา 5 เนาะพี่น้อง 583 584 593 594นะพี่น้อง แล้วก็ 523 592ประมาณนี้ สามตัว ตัวเน้นนะพี่น้อง อันนี้เน้น อันนี้ให้เน้นวิ่งรูด 9เนาะพี่น้อง 9เลยเนาะค่ะเนาะ เฮาก็สิเอาแต่ 9นี่เลยเนาะค่ะเนาะ เด่นวิ่งรูด 9เนาะค่ะ สายวิ่งรูด 9เนาะค่ะเนาะ สายวิ่ง สายวิ่งให้รูด 9เนาะค่ะเนาะ ส่วนน้อยพิเศษให้รูด 0เนาะพี่น้อง น้อยพิเศษให้รูด 0 น้อยปกติให้รูด 9เด้อพี่น้องเด้อ ก็สิได้ประมาณนี้ รูด 9นี่ทุกท่านก็สามารถสิวินเอาทุกโตก็ได้เนาะค่ะเนาะ วินเอาหมดเลยก็ได้เนาะค่ะ มันก็สิได้ประมาณนี้เนาะค่ะ บ่หลายโตดอกเนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังเนาะค่ะพี่น้อง ผิดพลาดหม่องใดก็ขออภัยเนาะค่ะเนาะ อันนี้มันก็เป็นแนวทางเนาะพี่น้อง สำหรับให้มายึดมั่นมั่นใจอีกทีหนึ่งในการไปลงทุนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็ใช้สติในการเล่นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าฮานอยมันก็ออกแปลกๆเนาะค่ะ ก็น้อยพิเศษอย่าลืมเด้อพี่น้อง มันต้องเอาผลของเมื่อวานเนี่ย ผลใดผลหนึ่งอะมาออก มันอาจจะเอาของวีหรือว่าเอาของน้อยปกติมาออกก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ให้กันไว้ละกันเนาะพี่น้อง กันเนาะค่ะ กัน 92 92 แล้วก็ 67 67 68 61เนาะค่ะ อันนี้คือกันเนาะค่ะ ตัวกันเนาะค่ะพี่น้อง อย่าลืมเนาะค่ะเนาะ กะมื้อนี้ก็พอแค่นี้ก่อน พ้อกันใหม่มื้ออื่นเนาะพี่น้อง หวยหุ้นเฮาก็ลงให้แล้วเนาะค่ะเนาะ ก็เข้าไปเบิ่งกันได้เนาะค่ะเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดซับสไครบ์ให้นำเนาะพี่น้องเนาะ กดแชร์ให้หลายๆเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิได้มีโชคต่อกันเนาะพี่น้องเนาะ ทำบุญร่วมกันอีกเนาะค่ะ ก็สำหรับมื้อนี้ก็พอก่อนเนาะค่ะ พ้อกันใหม่มื้ออื่น ก็ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีจ้า